เป็นแม่ครัวจริงๆงั้นเหรอ ไม่ต้องมาหัวลอยเยาะเลยเป็นเพราะนายคนเดียวอะถ้านายรับโทรศัพท์ฉันนะฉันก็ไม่น่าแหกแบบนี้หรอกกลับมานะน่าดู
มีใครข้องใจสงสัยอะไรเกี่ยวกับคุณน้าหญิงอีกไหมคะ ก็รีบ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 ถามเข้ามานะคะ แต่ก็ได้ไม่ต้องเกิดปัญหาอะไรอีกนะ
<laughs> พวกเราเข้าใจผิดกันไปเองนะครับคือต้องขอโทษด้วยนะครับคุณนะ
คุณป้าค่ะ ถ้าที่หลังมาซอยนี้เนี่ยนะคะ เขียนป้ายตัวใหญ่เลยค่ะว่าเป็นแม่ครัว ไม่ใช่เป็นคุณหญิงไฮโซอย่างนี้คนจะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะ คุณป้า
ก็เดียนเคยพูดซะที่ไหนว่าเดียนน่ะเป็นไฮโซ คิดกันไปเองทั้งนั้นเลยจ้า
แหมก็เล่นพูดเดียนค่ะเดียนขาจะอั้นน่ะคนก็เข้าใจผิดสิคอ
พอเหอะลมเพเข้าใจถูกกันอ่ะก็ดีแล้ว
ต้นข้าวจ๊ะความจริงอ่ะหนูอ่ะก็หน้าตาใช้ได้นะอุ้ยดูฉลาดขยันขันแข็งอะไรอะไรก็ดีไปหมดแล้วจ้ะเสียอยู่อย่างเดียว เหมือนคนไม่ค่อยเต็มอ่ะ
ป้า
เรียนพูดผิดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ผิดเลยค่ะ อุ้ยอะไรสั่นคะเนี่ยสั่นแรงนะคะสั่นแรง
อุ้ย
ใครโทรมาครับ
แม่ของหนูเอ้ย เจ้านี่ตายละเจ้านี่โทรมาทวงตังค์แน่เลยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงเหรอคะ <laughs> โอ้ยไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเดียนน่ะมาเป็นสายให้คุณผู้หญิง <laughs> อ๋อ คุณหนูพระอาทิตย์เหรอคะอุ้ยไปทำงานเชียงใหม่ค่ะท่าทางคงจะสบายดีค่ะแต่ว่าแฟนหนูพระอาทิตย์สิคะ
คุณผู้หญิงเหรอคะป้า
ว้ายตายแล้วนี่เธอตามเดียนมาทำไมคะ
ก็ตามมาเคลียร์คุณป้าไงคะ คุณป้าคะถึงแม้ว่าต้นข้าวอ่ะจะไม่ใช่ลูกคนใหญ่คนโตพูดภาษาอะไรก็ไม่ได้ แต่ต้นข้าวก็รักพระอาทิตย์นะคะ ที่คุณป้าบอกว่าต้นข้าวสติไม่ดีทำตัวเพี้ยนๆแต่ต้นข้าวอ่ะ ก็รักลูกชายเพื่อนเจ้านายของคุณป้า ไม่งั้นต้นข้าวก็ไม่มานั่งแคร์หรอกค่ะ เพราะคุณแม่พระอาทิตย์จะรู้สึกยังไงคิดยังไงอ่ะ ต้นข้าวก็ทำตัวสวยๆไว้วันนึงก็ได้
จ้าจ้าจ้ารู้แล้วจ้าไปไปไปซะไป ฮัลโหลขอโทษนะคะ อะ อะไรเหรอคะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะมีคนเขาอยากจะคุยกับเธอ
ใครเหรอคะ
ก็แม่คุณหนูพระอาทิตย์นะสิ
ฮะ นี่เมื่อกี้คุณแม่ก็ได้ยินหมดเลยสิคะ
อ้าวไม่ทราบ คุยแล้ว
ฮัลโหล ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าวอะค่ะ อะไรนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่ต้นข้าว พี่เป็นไรอ่ะ
พี่เพิ่งคุยกับแม่พระอาทิตย์ตะกี้นี้อ่ะ ฮะฮะ ฮะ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดียนไม่ได้ทำอะไรนะเดียนไม่เกี่ยวเดียนแค่ส่งโทรศัพท์ให้เขาคุยกันแค่นั้นเองจ้า
เฮ้ยพี่ต้นข้าวเสียสติไปแล้วแน่ๆเลยติ๊ด โทรตามรถพยาบาลด่วนเลยนะ
ได้เลย191นะ
ไม่ตำรวจ
เอาเหรอ
ไม่ต้องโทร เมื่อกี้เนี้ยรู้ไหมว่าแม่พระอาทิตย์คุยอะไรกับพี่ แม่พระอาทิตย์บอกว่าพระอาทิตย์นี่นะเป็นลูกชายจอมดื้อแล้วคุณแม่ก็เชื่อว่าพี่เนี่ยสามารถที่จะสั่งสอนพระอาทิตย์ได้แล้วก็เอาพระอาทิตย์อยู่ด้วย
จริงเหรอ
จริงสิ นี่ พระอาทิตย์เหรอ นายรีบๆกลับมาได้เลยนะเพราะว่าฉันเนี่ยคุยกับแม่นายเรียบร้อยแล้ว แล้วนายรู้ไหมว่าแม่นายพูดอะไรกับฉันไปบ้าง แม่นายอนุญาตให้ฉันสั่งสอนนายได้แล้ว นายกลับมาเจอดีแน่
เนี่ยเดียนบอกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยจะเต็ม
โซก็เริ่มเชื่อแล้วล่ะค่ะ
ครับ
จะเป็นกรรมพันธุ์ไหมเนี่ย
อุ้ย ไม่นะตัวเอง นอกยีน
โดนแน่ รีบๆกลับมาด้วยนะ
ผมไม่ได้ซื้อส่ง
นี่หนูโซ่ชอบผู้ชายแบบไหนสไตล์ไหนบอกเดียนได้เลยนะเดียนรวบรวมลูกชายคนรวยๆไว้เยอะเลยอ่ะมีทั้งลูกท่านทูตลูกนักธุรกิจลูกนายแบงค์แล้วก็ลูกคุณหมอเลยนะทุกอาชีพเลยมีในนี้หมดเลยอยากคนไหนชอบคนไหนนะอุ้ยบอกได้เลยเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก
อืม อืม อ๋อ ขอบคุณคุณนามากเลยนะคะ แต่โซว่าโซไม่ดีกว่าค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ อ๋อ หนูโซ่ชอบฝรั่งเหรอจ๊ะมีนะนี่เดียนก็มีฝรั่งนะนี่ไงนี่ไงชอบไหมนี่โอ้ย
เออ คือ โซ่คบกับติ๊ดอยู่อะค่ะ
เดียนรู้จ้ะแต่ตอนนั้นน่ะหนูโซ่ไม่มีโอกาสได้เจอคนเยอะๆไงจ๊ะเนี่ยเป็นโอกาสดีแล้วนะหนูโซ่อะชอบแบบไหนบอกมาได้เลยจ้ะเพราะว่าเดียนน่ะอยากจะให้หนูโซ่เนี่ยได้กับผู้ชายที่ดีที่สุดนะจ๊ะ
ไม่ต้องดีที่สุดหรอกค่ะ ขอแค่เป็นคนธรรมดาธรรมดาทำถูกบ้างทำผิดบ้าง โง่บ้างฉลาดบ้าง ขอแค่ไม่ทิ้งโซ่ช่วยเหลือกันตลอดไป แค่เนี้ยโซ่ก็พอละค่ะ
<laughs> แต่แล้วน่ารักจริงๆเลยนี่ไม่สนเลยเหรอไม่สนละ น่ารักมากเลย เห็นไหม
แม่ คุยกันเข้าขาจริงเลยเนาะคู่เนี้ย อยากมีพ่อแม่อยู่เมืองนอกบ้างเนาะ อยากโกอินเตอร์
ติ๊ด เมื่อไหร่จะเลิกพูดจาประชดประชันฉันสักทีอะฮะ
ใช่สิ ติ๊ดมันขี้ประชดประชัน ไม่เหมือนน้าหญิงหรอก เพราะว่าน้าหญิงเนี่ยเขาคอยแนะนำผู้ชายดีๆเลิศเลอ perfect ให้ไม่ใช่หรอ
ตอนแรกนี่นะฉันก็ปฏิเสธไปแหละแต่ตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนใจละ น้าหญิงขา ผู้ชายในสต็อกมีทั้งไหนนะคะเอามาให้หมดเลยค่ะโซ่เมาหมดเลย
โอ้ ยดีจังเลย
โซ่โอ้ยจะทำอย่างนั้นเลย
อะไรเลือกเลยเลือกเลย
อุ้ยคนนี้คนนี้คนนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยอะ
อ๋อ
นะ ติ๊ดขอร้อง
หล่อด้วยนะหล่อด้วยรวยด้วย
ติ๊ดล้อเล่น นะอย่าไปแนะนำ ล้อเล่นนะนะ มีกันนะมีกันนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมขนกันมาทุกคนเลยล่ะ
พวกเราทุกคนจะมาช่วยกันทำให้ต้นข้าวดูดีแบบสุดๆในสายตาของคุณหญิงแม่แบบ สุดๆ
เป้าหมายของพี่คือทำให้ต้นข้าวนี่เข้ากับสังคมได้ ด้วยลีลาที่ผิวไหว อ่อนโยน จนยายผู้หญิงคนนั้น ยายผู้หญิงคนนั้น
คุณหญิงแม่
หนูนี่ช่างมีเมตตากรุณาต่อคนยากคนจนแท้ๆเลยหนู
ตาโถเอ้ยโถเลยทำไมต้องทายาหม่องนะคะทายาหม่องให้ตาเมื่อกี้ตาแกปวดหัวก็เลยเอายาหม่องป้ายนิดนึงเซเลยเป็นลมเหมือนจะ
อ๋อ คุณหนูพระอาทิตย์เหรอคะอุ้ยไปทำงานเชียงใหม่ค่ะท่าทางคงจะสบายดีค่ะแต่ว่าแฟนหนูพระอาทิตย์สิคะท่าทาง
คุณผู้หญิงเหรอคะป้า
ว้ายตายแล้วนี่เธอตามเดียนมาทำไมคะ
ก็ตามมาเคลียร์คุณป้าไงคะ คุณป้าคะถึงแม้ว่าต้นข้าวอ่ะจะไม่ใช่ลูกคนใหญ่คนโตพูดภาษาอะไรก็ไม่ได้ แต่ต้นข้าวก็รักพระอาทิตย์นะคะ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะขอโทษลืม ต้นข้าวก็รักพระอาทิตย์นะ
ผมมีคู่หมั้นแล้วนะครับ
What? Oh my God อะไรคะคุณมัน
ก็ต้นข้าวที่คุณพอล่าได้เจอแล้วอะครับ
Oh no I don't care I don't want ดูสิ ยายพอลล่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
ถ้าอาทิตย์รู้ว่าเราทำกันแบบนี้ต้องโกรธแน่เลยที่เราไม่ไว้ใจเขาอะ
โกรธก็โกรธสิถ้าเกิด ต้นขึ้นมาจะทำยังไงเล่า
โหแม่มันขนาดไหนอะ
นี่คุณพอล่าใส่ชุดอะไรเนี่ย
พี่พอลล่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์
เฮ้ย
ชอบไหมจ๊ะพระอาทิตย์